อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ พบรอยพญานาคโผล่ที่ปิกอัพครูพละสาว นายณัฐพัฒน์ครูจอมเกล้าสิริ เจ้าของร้านสิริประดับยนต์ พบรอยประหลาดคล้ายรอยพญานาคอยู่บนฝากระโปรงรถที่ลูกค้านำมาติดตั้งฝาท้ายรถปิกอัพ จึงเดินทางไปพิสูจน์พบรถคันดังกล่าวเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันรุ่นนาวาร่าสีดำดับเบิลแคป จอดอยู่ในโรงรถด้านหลังร้าน ซึ่งอยู่ระหว่างช่างกำลังติดต่อตัวฝาครอบท้ายกระบะ โดยมีนางสาวฟองนวลผลมาก อาจารย์ชำนาญการพิเศษ และเป็นครูสอนพละศึกษา โรงเรียน ดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว ซึ่งเป็นเจ้าของรถยืนอยู่ โดยที่กระบะรถมีรอยคล้ายพญานาคเลื้อยอยู่บนฝากระโปรงมองเห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน ค่ะและสำหรับข่าวในประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร ความเชื่อนั้นอยู่คู่กับสังคมไทย สังคมมนุษย์มานานแล้ว ความเชื่อที่ดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความเจริญและสิ่งดีงาม แต่ในขณะเดียวกันความเชื่อในสิ่งที่ผิดย่อมก่อให้เกิดผลร้ายเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากเป็นความเชื่อที่ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ก็ไม่ใช่ความเชื่อที่ผิด
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134